สวัสดีครับท่านกำลังชมช่อง Learn Life กันนะครับ วันนี้นะครับ เราอยู่กันที่ สะพานซังฮี้นะครับ หรือสะพานกรุงธนบุรีนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะเดินทางไปยัง ร้านอาหารกินกับก้อยนะครับ เขาไม่ได้ให้รีวิวอะไรหรอกฮะพอดีเราก็ ไปหาของกินกันนะฮะเราไปกินกันไกลๆ <laughs> ก็เดี๋ยววันนี้นะฮะเรา เริ่มเดินทางที่ สะพานซังฮี้นะฮะแล้วก็ใช้เส้นทางเดิมเลยครับ ก็คือวิ่งผ่าน ข้าม สะพาน บางกอกน้อยนะฮะแต่วันนี้เราเปลี่ยนนิดนึงครับ ปกติ บริเวณตรงนี้เราจะวิ่งเลียด ข้างถนนไปฮะ คือวิ่งที่แบบไม่ขึ้นสะพานนะแต่วันนี้เราขอขึ้นสะพานหน่อยนะเพื่อความรวดเร็วนะ ไม่ลักไก่นิดนึงนะก็ไม่ได้ลักไก่นะเพราะว่ารถยนต์ขึ้นได้นะแต่ ทุกทีเนี่ยผมจะไม่ค่อยขึ้นสะพานนะเพราะว่า จะทำตัวให้ชินนะแต่วันนี้ไม่ไหวอ่ะวันนี้ไม่ไหววันนี้รีบนิดนึง <laughs> ขอทำเวลา ก็ ขับไปครับไปครับไปถึง บริเวณ สะพาน ข้ามคลองบางกอกน้อยนะฮะก็ ชิดซ้ายไปนะครับชิดซ้ายไปแล้วก็วิ่งเลย พุทธมณฑลสาย 1ไปครับแล้วก็ไปเลี้ยวเข้าพุทธมณฑลสาย 2นะครับก็เส้นทางเดิมนะครับที่เราไปวัดอะไรนะ วัดอะไรนะวันนั้นที่เราไปกันจำชื่อได้ไหมเอ่ยเดี๋ยวนะเราขออนุญาตคิดก่อนดีกว่าครับ <laughs> นึกออกแล้วครับวัด บุญยประดิษฐ์นะครับ ก็ เป็นเส้นทางเดียวกันเลยนะครับ ที่เราเดินทางไปยังวัดบุญยประดิษฐ์นะครับ ก็สำหรับการเดินทางไป วัดบุญยประดิษฐ์นะครับ ก็ขึ้นทางด้านขวามือนะครับ ลูกศรตัว I นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับ เดี๋ยวผมแนบไว้ให้นะครับ ก็ส่วนอันนี้นะครับเราไป กินกับก้อย <laughs> ก็อันนี้เราจะไปกินกับก้อยครับไปทานอาหารกันนะ ก็ ไปทานกันไกลนิดนึงก็นี่ก็วิ่งเส้นเดียวกันกับ ที่วันนั้นเราไปกับ ที่เราไปกันก็คือวัดบุญญประดิษฐ์นะก็อันนั้นไม่ได้ไป วัดบุญญประดิษฐ์เลยสักทีเดียวแต่ว่าไปในซอยวัดบุญญประดิษฐ์พอดีไปทำธุระแถวนั้นก็เลยเก็บภาพมาให้ แต่ว่าเราไม่ได้ถึงวัดบุญญประดิษฐ์นะ ฮะก็เดี๋ยววันนี้นะฮะเรา ไปกินกับก้อยก็เดี๋ยว เราก็ยังขับเส้นทางเดิมนะขับเส้นทางเดิมเลยเดี๋ยวตอนนี้ข้างหน้าเรานะครับก็จะข้ามไปยัง สะพานข้ามคลองบางกอกน้อยนะซึ่งจะอยู่ข้างหน้านี้ครับเดี๋ยวเราจะข้ามสะพาน ข้ามคลองบางกอกน้อยกันเนาะแล้วก็พอเราลงจากสะพานปุ๊บเราก็ชิดซ้ายเหมือนเดิมนะชิดซ้ายเราจะไม่วิ่งทางถนนหลักแล้วนะฮะทีนี้เราแค่ <laughs> ไม่วิ่งตามกฎเรานิดนึง <laughs> เพราะว่าวันนี้เราค่อนข้างที่จะรีบเพราะว่าแยกตรงที่เราลงจากซังฮี้ตรงนั้นส่วนใหญ่แล้วจะติดนะเราก็เลยตัดสินใจข้ามเลยครับเพราะว่า จะได้รักษาเวลานิดหนึ่งเพราะว่านี่เราจะได้ไปทันเที่ยงนะก็เราไปถึงที่นู่นประมาณเกือบเที่ยงนะ ก็รถไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะการเดินทางวันนี้นะอ้อลืมตั้งนานพูดตั้งนานเนาะลืมบอกไปว่า เป็นภาพการเดินทางของวันที่ 17 กันยายน 2566 กันเลยนะเป็นภาพเดินทางเก่าพอสมควรนะ ก็เอามา พอดีไปเจอนะฮะอยู่กับกล้องอีกตัวนึงครับมีกล้องหลายตัว <laughs> ชีวิตมีกล้องหลายตัวก็อันนี้ฮะเดี๋ยวพอเราลงมาจากคาบานข้ามคลองบางกอกน้อยนะเราก็ชิดซ้ายตอนนี้ก็เกือบจะลงจาก สะพานข้ามคลองบางกอกน้อยนะ สำหรับ พอเราลงจากอันนี้นะจะมีเส้นนะเพราะว่าข้างขวาเราเนี่ยข้างขวาเราจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรถนน ทางหลักนะซึ่งรถจักรยานยนต์จะเข้าไม่ได้นะ ส่วนใครที่ ไม่อยากจะใช้ความเร็วมากนะประมาณ 80-90 นะก็วิ่งทางรองของผมนะเพราะว่าผมก็ใช้อยู่แค่ 70-80 ก็วิ่งทางรอง ก็ถือว่าโอเคแล้วนะก็ถือว่าโอเคแล้ว ก็ไม่ได้ใช้ความเร็วมากมายนะจะวิ่งทางหลักก็อาจต้องใช้ความเร็วมากกว่านี้นะและอย่างทางหลักนี่ผมก็ไม่ค่อยจะชำนาญด้วย ผม <laughs> ส่วนใหญ่ว่าผมวิ่งทางรองเป็นหลัก <laughs> ผมจะใช้ทางรองเป็นหลักของผมนะโอเคตอนนี้เราลงมาจากสะพานข้ามคลองบางกอกน้อยเนาะทีนี้เราก็ขับตรงอย่างเดียวแล้วขับตรงอย่างเดียวตรงนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะบริเวณแถวๆนี้ถ้าผมจำไม่ผิดจะมีจุดตรงจุดที่มันไปอะไรนะตลาดน้ำตลิ่งชันได้ด้วยนะรู้สึกจะเลยไปยังไม่แน่ใจ นะ เดี๋ยวถ้าวันไหนผมไปผมจะพามาแต่ว่าตลาดน้ำตลิ่งชันที่ผมจะพามาเนี่ยผมอาจจะไม่ได้ขึ้นสะพานบางกอกน้อยนะผมอาจจะพาเข้า ซอยเล็กซอยเล็กซอยเล็กซอยน้อย <laughs> นะอาจจะพาเข้าซอยเล็กซอยน้อยเพราะว่าอาจจะต้องใช้มอเตอร์ไซค์มาทางนี้นะปกติเราจะใช้มอเตอร์ไซค์เป็นหลักก็เลยจะไม่ค่อย วิ่งทางเขาเรียกถนนใหญ่มากนะ นอกจากว่าจะใช้รถยนต์ก็จะถึงจะใช้ถนนใหญ่แต่ ก็ยังคงใช้คอนเซ็ปต์เดิมก็คือ วิ่งทางคู่ขนานนะเพราะเรานะครับเห็นป้ายอีซูซุนะครับขวาซ้ายมือนะฮะป้ายอีซูซุนะเราก็เตรียมตัวที่จะขึ้นสะพานข้ามคลองกันได้แล้วฮะไม่ต้องชิดซ้ายนะไม่ต้องชิดซ้ายเพราะว่าชิดซ้ายจะเป็น สะพานกลับรถนะก็จะจำได้นะว่าตรงนี้เราเคยหลุดไปแล้วรอบหนึ่งนะตอนสมัยเรามาใหม่ๆแถวนี้ <laughs> เราก็เริ่มจำได้นะว่าตรงนี้จะมีอะไรนะอะไรวอลโว่นะถ้าผมจำไม่ผิดจะมีวอลโว่อยู่ซ้ายมือนะมีวอลโว่อยู่ซ้ายมือเป็น แต่ทีนี้ผมใช้ป้ายอีซูซุช่วยกันอย่างเงี้ยเพื่อเป็นการ เตือนก่อนเพราะว่าวอลโว่นี่มันจะใกล้มากเลยใกล้กับทางสะพานนะ ว่าถ้าเกิดเราไปดูวอลโว่บางทีเราอาจจะแบบไม่ทันนะเนี่ยตรงนี้จะมีป้ายวอลโว่อยู่นะ ซ้ายมือร้านบัตโบเนี่ยบายบัตโบเนี่ยจะเป็นสะพานนี้นะ เพราะว่าข้างๆนี่จะเป็นสะพานกลับรถ <laughs> รอบแรกที่เรามาวัดบุญญาประดิษฐ์เราก็หลุดไปเรียบร้อยแล้วเราต้องกลับรถไปอีกรอบนึงเนี่ยแล้วก็เข้าด้านซ้ายนี่ก็จะเป็นสะพานกลับรถงั้นเราก็ขึ้นไปเลยขึ้นสะพานไปปุ๊บแล้วก็ลงพอลงสะพานปุ๊บเราก็ขับไล่ตรงอย่างเดียวนะ จุดที่น่าระวังก็คือจุดตรงจุดนี้เท่านั้นแหละไม่มีอะไรนะ ส่วนที่เหลือก็ขับตรงอย่างเดียวไปถึงพุทธมณฑลสาย 1กันเลยนะแล้วก็พอเลยสาย 1ไปปุ๊บก็เตรียมตัวเข้าสาย 2ได้แล้วนะฮะ ก็เตรียมตัวเข้าสาย 2แล้วก็พอถึงสาย 2ปุ๊บก็เลยไปนิดเดียวเท่านั้นเองนะเลยไปนิดเดียวแล้วก็กลับรถนะ แล้วเวลากลับรถไปปุ๊บเนี่ยก็จะ ต้องระวังร้านเลยนะเพราะว่าผมก็ขับเลยร้านไปเรียบร้อยแล้วเหมือนกัน <laughs> นะมัวแต่คุยมัวแต่คุยพอดีตัดเสียงในฟิล์มออกไปก็มัวแต่คุยนี่ก็เลยทำให้หลุดนะ โอเคก็ เดี๋ยววันนี้ก็ไปส่งถึงที่ร้านกินกับก้อยนะแล้วก็ ขออนุญาตไปกินข้าวนะฮะแล้วก็ส่วน อันนี้นะ ก็ยังขับตรงไปอยู่นะอันนี้ให้เราระวังตรงนี้นะอันนี้ไม่ใช่ ไอ้นี่นะไม่ใช่สะพานเป็นสะพานกลับรถนะข้างขวาเราเนี่ยอันนี้ก็เป็นยาวไปยาวไปนะ วิ่งตามไปเรื่อยๆจนถึงพุทธมณฑลสาย 2กันเลยนะเดี๋ยวใกล้ๆแล้วเดี๋ยวเราจะ เล่าให้ฟังกันอีกทีหนึ่งนะครับผม คลิปวิดีโอนี้พยายามจะไม่ตัดเยอะนะครับพยายามจะไม่ตัดเยอะพยายามให้เห็นเส้นทางนะครับเพราะว่าส่วนตัวแล้วตัวเองก็ไม่ค่อยได้วิ่งเส้น พุทธมณฑลสักเท่าไหร่นะครับก็เหมือนกับว่า มาแชร์เส้นทางด้วยนะครับแล้วก็มาทบทวนตัวเองไปด้วยเลยนะครับว่า วิ่งอย่างนี้จะใช้เส้นทางอย่างไงนะก็ส่วนใหญ่ผมก็จะใช้เส้นทางเดิมที่ผมวิ่งอยู่ประจำนะก็คือถ้าเกิดเขาเรียกเคยวิ่งอยู่เส้นไหนก็จะวิ่งอยู่ตรงนั้นนะ ก็เลยไม่ค่อยจะตาม Google เท่าไหร่แม้ว่า Google จะบอกว่าข้างหน้ารถติดก็ตาม <laughs> เพราะว่าเราก็จะใช้เส้นทางที่เราถนัดอย่างเดียวนะ ก็ถ้าไม่จำเป็นจริงก็จะไม่ใช้เส้นทาง ที่ไม่ถนัดนะเพราะว่า เราก็ไม่ใช่ถนัดทุกเส้นทางเนาะ อันนี้ก็ ต้องระวังตรงนั้นนะที่เป็นป้ายปิดกั้นจะเป็นสะพานกลับรถนะเราก็หลบออกไปนะก็จะตรงไปอย่างเดียวเหมือนกันนะขับรถต้องมองป้ายด้วยนะมองป้ายด้วยนิดนึงนะ อย่าขับเพลินนะ <laughs> แล้วยังคงตามป้ายนครปฐมนะยังคงตามป้ายนครปฐมนะถ้าเราขึ้นสะพานนี้ไปก็กลับรถนะแล้วทำให้เราต้องเสียเวลาอีกนะงั้นดูป้ายดีๆฮะเพราะว่าข้อเสียของการเขาเรียกอะไรขับถนน ทางคู่ขนานหรือถนนรองอย่างเงี้ยก็คือมันจะมี เขาเรียกอะไรเขาเรียกว่า จังหวะของ การกลับรถกับจังหวะของสะพานที่เป็นข้ามคลองอะไรเงี้ยเพราะว่าป้ายนะฮะมันก็ไม่ได้ชัดเจนไม่ได้เด่นชัดว่าอันไหนคืออันเนี้ยงั้นเราต้องคอย จับจังหวะดูป้ายให้ดีไม่งั้น ก็จะทำให้เราหลุดไปได้แล้วทำให้เราเสียเวลาต้องไปนั่งกลับเวลากลับรถมาให้เสียเวลานะ ก็ ขณะนี้นะครับเราก็ เดินทางมาประมาณสัก ครึ่งหนึ่งแล้วนะเดินทางมาประมาณสักครึ่งทางแล้วนะ ตอนนี้เราอยู่ที่ซ้ายมือของเรานี่เป็นขนส่งสายใต้นะซ้ายมือเราจะเป็นที่ขนส่งสายใต้นะ ก็ใครจะมาพุทธไม่ใช่ใครจะมาขนส่งเห็นป้ายพุทธมณฑลสาย 2ก็พูดตามพุทธมณฑลสาย 2เลยใครจะมาขนส่งสายใต้ก็เมื่อสักครู่นี้ฮะซ้ายมือนะก็เข้าไปได้เลยนะ ก็ตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางไปยังพุทธมณฑลสาย 2ฮะไปกินข้าวกันนะครับ ก็ ฟังผมพูดบ่นไปเรื่อยๆนะครับผมก็จะบ่นไปเรื่อยๆ ก็ ไม่มี เขาเรียกอะไรไม่มีเส้นทางอะไรใหม่นะก็เป็นเส้นทางเดิมๆนะเพราะว่าก็แค่วิ่งตามเส้นทางเดิมๆของเราไปนะ ตอนนี้เราก็วิ่งยาวไปถึงตรงป้ายที่เป็น ที่เราเคยไปอะไรนะ วัด บางอะไรนะ วัด อะไรนะประดู่ วัดประดุนะฮะ นะวัดประดุอีกวัดหนึ่งนะที่เราเคยไปมาโดยเส้นทางนี้นะนอกจากวัดบุญญาวาสแล้วนะ วัดประดิษฐ์บุญญาวาสแล้วเราก็ยังไป นอกจากวัดประดิษฐ์วัดบุญญประดิษฐ์วัดบุญญประดิษฐ์โอ้ตายแล้วฉัน ก็จะไปวัดประดุแต่ว่า วัดประดุครับวัดประดุแต่ว่าวัดประดุเนี่ยเราต้องไปเลี้ยวตรง รู้สึกจะเป็นป้ายบางใหญ่นะรู้สึกว่าจะเป็นป้ายบางใหญ่ตรงต้องดูใกล้ๆอีกที ถ้าผมจำไม่ผิดผมจะต้องไปดูอีกป้ายก็คือ เนี่ยวัดบุญญาวัดประดุเราต้องเข้าป้ายข้างหน้านะส่วนเราจะไปวัดบุญญประดิษฐ์เรา ตามผมไปนะส่วนใครจะไปวัดประดุเนี่ยป้ายเนี้ยซ้ายมือข้างหน้าเนี่ย บางใหญ่นะบางใหญ่ เข้าบางใหญ่ไปนะ ก็จะไปวัดประดุนะ ส่วนใครตามผมมาก็จะมานี้โอเค ก็นี่ก็คือบอกให้ฟังนะเป็นการทบทวนตัวเองไปด้วยนะฮะ ก็เดี๋ยวขับตรงไปอีกนะฮะก็ไปตามเส้นทางตรงนี้เริ่มมีรถขวักไขว่ <laughs> นะใช้ความเร็วได้ไม่ค่อยเยอะนะตอนนี้ มีจังหวะที่ ต้องลดความเร็วเพิ่มความเร็วนะเราใช้ รถ เกียร์ manual นะฮะพอดีเราใช้รถเกียร์ manual ไม่ใช่ใช้รถ automatic เลยทำให้บางจังหวะอาจจะต้อง เขาเรียกว่าอะไรต้องมีการ change เกียร์นะการ change เกียร์เปลี่ยนบ้าง เพราะว่าบางที รอบสูงไปมันทำให้เราเร่งเราไม่ขึ้นฮะ นะ แต่ข้อเสียของรถ manual ก็คืออันนี้แหละก็คือถ้าเกิดรอบสูงจนมากไกลก็จะเร่งยากนะ ส่วนถ้าเกิดว่าเป็นข้อดีก็คือมันเร่งแล้วมัน รอบอ่ะมันจะไปได้เร็วกว่ารถออโต้นะส่วนผมเนี่ยผมเคยขับรถ automatic อยู่แค่ ไม่กี่ครั้งนะ คือเมื่อก่อนเคยขับรถ automatic อยู่นะเป็น Toyota Corolla มั้งฮะนานแล้วนะอันนี้ก็จะถึงพุทธมณฑลสาย 2 ตอนนั้นจะน่าจะประมาณ ตอนนั้นที่ขับรถ Toyota Corolla นั้นน่าจะประมาณสักโหตอนจบป.ตรีใหม่ๆปี 2540 48 หรืออาจจะต่ำกว่านั้น นะก็เนี่ยพอเราเลี้ยวไปปุ๊บนะแล้วก็ พยายามชิดขวาไว้นะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องกลับรถนะร้านจะอยู่ขวามือเรานะ เราต้องกลับรถนะ ซึ่งป้ายกลับรถเนี่ยมันก็ ป้ายแรกไม่ใช่ฮะดูต้องดูดีๆว่าป้ายแรกมันไม่ใช่นะ ป้ายแรกไม่ใช่ แต่ตอนนี้พยายามชิดขวาให้ได้ก่อนนะ พยายามชิดขวาให้ได้ก่อน นะ เราจะเริ่มค่อยๆชิดไปนะเพราะว่าตรงนั้นจะรู้สึกจะเป็นทางลงมาของรถเหมือนกันเราก็ต้องคอยระวังนะ นะพอเราชิดขวาได้ปุ๊บตรงนี้จะมีป้ายแรกเป็นป้ายกลับรถแต่ว่ามันขอเป็นป้ายที่ว่าห้ามกลับรถนะ ต้องระวังนิดนึงนะขอไม่ให้กลับรถตรงนี้ต้องไปกลับข้างหน้านะ พอกลับข้างหน้าปุ๊บก็จะ ร้านก็จะอยู่ไม่ไกลฮะก็อยู่ใกล้ๆกับป้ายเขียวๆก็ดูป้ายเขียวๆไว้ก็ได้บอกตัวเองเนี่ยป้ายห้ามกลับรถนะ ก็ต้องเข้าขวาอีกทีเข้าขวาไปข้างหน้าก็จะมีป้ายกลับรถอยู่นะสีฟ้าๆอยู่ข้างบนนะ ปึ๊บแล้วกลับรถปั๊บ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 นะโอเคก็ถึงเลย พอเรากลับรถปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามี main point ให้สังเกตนะครับก็คือถ้าเกิดผมจะมี main point ให้สังเกตก็คือสังเกตป้ายเขียวนะพอถึงใกล้ๆป้ายเขียวก็แสดงว่าใกล้ถึงร้านแล้วก็พยายามชิดซ้ายไว้อย่ามัวคุยเพลินนะ <laughs> อย่ามัวคุยเพลิน แบบเดียวกับผมนะมันจะขับเลยแล้วต้องไปสวนเลนเข้า เป็นเลนเป็นเลนออกนะเป็นเลนออกของรถ ที่ออกมาจากร้านอาหารเนี่ยดีว่าไม่มีใครออกมาก็เลยต้องสวนกลับเข้าไปนะ <laughs> เป็นการกระทำที่ไม่ดี <laughs> อย่าไปทำบ่อย ใช้สำหรับจำเป็นเท่านั้นนะ นะพอถึงป้ายเขียวตรงนี้นะป้ายเขียวตรงนี้นะก็เตรียมตัวได้แล้วนะแต่เตรียมตัวได้แล้วพยายามชิดซ้ายไปครับพยายามชิดซ้ายไป นะ พยายามชิดซ้ายไปปึ๊บเพราะว่ามันจะใกล้มากๆแล้ว ใกล้มากๆแล้วนะ อยู่แถวๆนี้ร้านเขาโอเคผมก็ขออนุญาตส่งเพื่อนเนี่ยฮะร้านเขาอยู่ตรงซ้ายมือเนี่ย นะ ก็เลยไปแล้ว <laughs> แตะเบรกครับแตะเบรกแล้วก็เลี้ยวสอนเข้าไปปึ๊บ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 นะ นี่เป็นทางออกนะอย่าไปทำอย่างนี้ โอเควนหาที่จอดรถนะครับผมโอเคก็มาส่งที่ร้านกินกับก้อยนะครับส่วนเขาไม่ได้สั่งอะไรให้เรามาโปรโมทอะไรนะเรามากินเองนะโอเคนะครับผมก็ขออนุญาตส่งถึงแค่นี้นะครับผมโอเคนะครับผม ขอบคุณครับที่ชมนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เหมือนเดิมนะครับกดกระดิ่งติดตามไว้ด้วยนะครับผมโอเคนะครับผมขอบคุณมากครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคิดว่าพรุ่งนี้นะครับคิดว่าพรุ่งนี้นะครับวันที่28 ตุลานะครับพรุ่งนี้จะไปพิพิธภัณฑ์ เขาเรียกอะไรที่พิพิธภัณฑ์เครื่องบินรบนะเดี๋ยวเราจะไปเอารูปมาให้ลงให้ดูแต่ยังไม่รู้จะลงทันวันพรุ่งนี้หรือเปล่าเลยนะโอเคนะครับผมโอเคนะครับแล้วเจอกันแบบพรุ่งนี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ